Weekly Navy ดูดวงรายสัปดาห์ ประจำวันที่ 8 สิงหาคม ถึง 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงประจำสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนสิงหาคม ของคนเกิดวันพฤหัส โดยอาจารย์เน Naviforsuccess ก่อนอื่น ขอให้ความรู้เรื่องการนับวันก่อนนะคะ ทางโหราศาสตร์ไทยเรานับวันตามจันทรคติ คือนับจากพระอาทิตย์ขึ้นเวลา 6 นาฬิกาถึงจะเป็นวันใหม่ ดังนั้นท่านไหนเกิดหลังเที่ยงคืน แต่ยังไม่ถึง 6 โมงเช้า ยังถือว่าเป็นวันก่อนหน้าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพฤหัส คือคนที่เกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าของวันพฤหัส จนถึงตี 5:59 ของเช้าวันศุกร์ หากท่านไหนไม่แน่ใจ สามารถพิมพ์สอบถามด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ คนเกิดวันพฤหัส คุณมีโอกาสที่จะได้พบปะพูดคุยกับเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนาน หรืออาจจะได้พบเจอเพื่อนแบบไม่คาดคิด ความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงในระยะนี้จะถือว่าเรื่อยๆ ยังไม่ถึงกับดีมาก แต่ก็ไม่ได้แย่ สำหรับเรื่องบุตรบริวาร คุณอาจรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยมีเวลาใส่ใจพวกเขามากเท่าที่ควร เนื่องจากภาระต่างๆในชีวิตของคุณเอง อย่างไรก็ตาม คุณควรมีเวลาให้พวกเขาบ้าง ไม่เช่นนั้นพวกเขาอาจจะน้อยใจคุณได้ ด้านการงาน ในช่วงอาทิตย์นี้ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการงานแบบกระทันหัน หรือมีข่าวเรื่องการงานเข้ามาแทรก รวมไปถึงอาจมีปัญหาเก่าๆ หรืองานเก่าที่ทำเสร็จแล้ว โดนรื้อให้เอากลับมาแก้ไขอีกครั้ง ระยะนี้คุณควรอ่อนน้อมกับเจ้านายผู้ใหญ่ในที่ทำงานไว้ด้วย เพราะมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ นอกจากนั้นอาจมีเรื่องต้องตัดสินใจ ว่าจะทำอย่างไรกับชีวิตการทำงานของตัวคุณเอง แต่อย่างไรก็ตาม ขอให้คุณรู้ไว้ว่าการตัดสินใจในครั้งนี้ จะส่งผลกับอนาคตของตัวคุณเองด้วย คนทำงานส่วนตัวอาจมีความคิดที่อยากปรับปรุงธุรกิจที่ทำอยู่ ให้เข้าที่เข้าทางกว่าเดิม สำหรับคนที่มีลูกน้องหรือลูกจ้าง ระยะนี้พวกเขาทำงานได้ดีพอสมควร ทำให้คุณพอใจอย่างมาก หรือบางคนอาจมีการจ้างลูกจ้างคนใหม่ก็ได้เช่นกัน ด้านการเงินโชคลาภการเสี่ยงโชค จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หากมีความคิดที่จะลงทุนก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี ได้รับผลตอบแทนที่พึงพอใจ จะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องการเงินเข้ามา เป็นได้ทั้งเจ้าหนี้เก่าหรือลูกหนี้เก่าของคุณ หากในอดีตคุณได้ให้คนอื่นยืมเงินไว้ มีแนวโน้มว่าจะได้รับเงินก้อนนั้นคืน หรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการเงินของคุณ ระยะนี้จะเป็นช่วงที่คุณต้องการจะเคลียร์ปัญหาด้านการเงินที่ยังคาราคาซังอยู่ คนที่มีหนี้สินอาจจะต้องการใช้หนี้ให้หมดไปเลยทีเดียว เพราะคุณไม่อยากให้อะไรค้างคานั่นเอง คนที่ทำธุรกิจของตัวเองอาจจะมีลูกค้าเก่าเข้ามาสนับสนุนในงานของคุณ หรือได้รับความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องก็ได้เหมือนกัน คุณอาจมีโชคลาภเข้ามาแบบไม่ได้คาดคิดคาดฝัน ถ้าหากคาดหวังอาจจะไม่ได้ จะได้โดยที่ไม่ได้คาดหวังเอาไว้ การเสี่ยงโชคถือว่าพอมีลุ้นบ้างไม่มากนัก ด้านความรัก คุณมีโอกาสตกหลุมรักแบบไม่คาดฝัน หรือเจอโดยกระทันหัน คนโสดคุณมีโอกาสได้พบกับใครบางคน โดยที่ไม่คาดคิดมาก่อน และมีโอกาสที่จะเรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอของอีกฝ่ายด้วย ส่วนคนที่แอบชอบใครอยู่ อาจจะมีความคิดที่จะตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้ความสัมพันธ์ก้าวหน้าขึ้นสำหรับคนที่มีคู่รักแล้ว จะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจกว่าที่เคย หากในอดีตคุณมีเรื่องค้างคาใจกันอยู่ ก็จะมีโอกาสได้เคลียร์กันในเร็ววันนี้ คุณอาจต้องทำใจบ้างว่าคนรักจะไม่ค่อยมีเวลาใส่ใจคุณมากนัก แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าเขารักคุณน้อยลง เพียงแต่เขาอาจจะมีภาระหลายอย่างทำให้ไม่ได้ใส่ใจคุณนั่นเอง คู่ที่ห่างเหินกันไปจะมีโอกาสกลับมาคบกันใหม่ ด้านสุขภาพ โดยรวมแล้วสุขภาพของคุณยังถือว่าไม่น่าเป็นห่วงอะไรมากนัก แต่ต้องระวังโรคที่เกี่ยวกับศีรษะ เช่นอาการปวดหัวไมเกรน นอกจากนี้หากเคยเป็นโรคอะไรมาก่อน ต้องระวังว่าโรคเก่าที่เคยเป็นจะกลับมาได้อีก คนที่เจ็บป่วยอยู่ยังต้องใช้เวลาอีกสักพักในการฟื้นตัว อาการจะดีขึ้นแบบช้าๆ เกร็ดเคล็ดลับมงคล สีมงคลประจำตัวได้แก่ สีส้มสีแสด สีมงคลเสริมสุขภาพแข็งแรงความปลอดภัยได้แก่ สีเทาสีม่วงอ่อน สีมงคลเสริมเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจบารมี ได้แก่ สีฟ้าสีน้ำเงิน สีสิริมงคลเสริมสง่าราศีโชคลาภมีเสน่ห์ ได้แก่ สีแดง สีมงคลเสริมความมั่นคงเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ได้แก่ สีขาวสีเหลือง สีมงคลเสริมความขยันความรับผิดชอบความวิริยะอุตสาหะได้แก่ สีชมพู สีมงคลเสริมเรื่องการอุปการะผู้ใหญ่รักเมตตาอุปถัมภ์ได้แก่ สีเขียว สีอัปมงคลหรือสีที่ควรหลีกเลี่ยงได้แก่ สีดำสีม่วงแก่ ของที่เหมาะทำบุญเสริมดวง สบงจีวร หนังสือธรรมะ ตู้ยา โต๊ะหมู่ปูชา หมอนหนึ่งคู่ อาสนะ ควรทำทาน ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ ทำบุญบริจาคข้าวสาร เสื้อผ้าผ้าห่มกันหนาว พระประจำวันเกิดที่เป็นสิริมงคล และเสริมดวงชะตาคือ พระพุทธรูปปางสมาธิ คาถาสวดบูชาพระประจำวันพฤหัส ชื่อคาถาฝนเสน่ห์ ท่องว่า พอสัมสัมวิสเทพอ สวดวันละ19จบ สวดบูชาเป็นประจำ จะทำให้เกิดสิริมงคล และเกิดโชคลาภแก่คุณ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องอาจารย์เน naviforsuccess ด้วยนะคะ